เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ ขอเชิญชมข่าวจากบวรสีมาอโศกค่ะ
ข่าวจากบวรสีมาโศกมีสองข่าว ข่าวแรก ทำบุญรำลึกถึงคุณงามความดี นางกมลวรรณอโนรี เสียชีวิตครบหนึ่งร้อยวัน วันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดาบต้อย ยุทธนาอโนรี ทำบุญรำลึกถึงคุณงามความดี นางกมลวรรณอโนรี ซึ่งเป็นภรรยา นางกมลวรรณเป็นพยาบาลวิชาชีพชำนาญการ เดิมรับราชการที่โรงพยาบาลจักราช อำเภอจักราช จังหวัดนครราชสีมา เป็นญาติธรรมบวรสีมาโศก ที่ร่วมปฏิบัติธรรมกับหมู่กลุ่มชาวโศก ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เสียชีวิตเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ด้วยโรคไตวายเรื้อรัง เมื่ออายุได้ สี่สิบห้า ปี ตามเจตนาของคุณส้มได้ทำพินัยกรรม ตั้งแต่ยังมีชีวิตไว้ว่า เมื่อเสียชีวิตให้นำศพมาเผาที่บวรสีมาโศก และจัดงานทำบุญที่บวรสีมาโศก เพื่อให้พ่อแม่ ญาติพี่น้องได้มาฟังธรรม ได้เห็นศาสนาพุทธที่แท้จริง ตามแบบที่ตัวเองได้เห็น และเกิดศรัทธาจนปฏิบัติตาม กินมังสวิรัติถือศีลห้าละอบายมุข ถือว่าได้มรรคได้ผลในระดับหนึ่ง สรุปว่าตอนนี้โยมส้มทำใจวางใจ
ค่ะ
กับโรคภัยไข้เจ็บที่เกิดขึ้นกับตัวเราเองประมาณสิบโรค
ค่ะ
เห็นว่า ก้าวข้ามไปถึงขั้น เขียนพินัยกรรม เห็นว่าจะเอามาจัดจัดเอาศพมาจัดที่สีมาโศกเลยนะ
ค่ะ
เอาเล่าให้ฟังหน่อย
ก็ครั้งแรกนะคะ ครั้งแรกเลยที่ที่นอนโรงพยาบาลพอออกมาปุ๊บ อ่าตอนแรกทำพินัยกรรมนี่คือทำพินัยกรรมให้ลูก คือว่าทรัพย์สมบัติที่ที่เรามีอะไรเนี่ยเราก็ไปทำที่อำเภอเมืองค่ะ เพื่อไม่ให้คนที่อยู่เขายุ่งยาก ถ้าหากว่าเราเกิดอะไรขึ้น เราเราเคยเห็นตัวอย่างของน้องชายแล้ว ที่เขาจากไปแบบกระทันหันโดยที่เขาไม่ได้เตรียมอะไรค่ะ ทีนี้ ในเรื่องของตัวเรานั้นก็คือคุยกันกับพ่อบ้านว่า แต่ ตัวเรานี้ถ้าจะให้ มาหมายถึงว่า ถ้าเราเสียชีวิตเนี่ยขอมาที่นี่ บอกเลยว่าที่เดียวเพราะว่า บอกพ่อกับแม่แล้ว <laughs> บอกว่าไม่ได้ไปไหน
อืม
เพราะว่าเห็นที่นี่แล้วเราก็ ชอบแล้วเราก็เข้าวัดอยู่เป็นประจำค่ะ ก็จะให้เขาเก็บเอาไว้สามวัน <laughs> คุยกันไว้ แล้วก็ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ บอกเขาว่า บอกคนที่เท่าที่จะบอกได้ แต่ว่าไม่ให้เขาหมายถึงต้องลำบาก
อืม
ถ้าเขามาไม่ได้ก็ไม่เป็นไร คือที่ให้เก็บไว้สามวันเนี่ย เพราะอยากให้คนข้างนอกเขาได้มาเห็น เหมือน การที่ ท่านสมณะได้
อืม
เทศน์หรือ
เทศแสดงธรรมสวดพระอภิธรรมที่ถูกแท้ที่ถูกตรง
ค่ะแสดงธรรม ค่ะ ค่ะ อยากให้อยากให้ทางโรงพยาบาลเขาได้เห็น เพราะว่าเขารู้แล้วว่าเรามาที่นี่แต่เขายังไม่เห็นว่ามาที่นี่แล้วแตกต่างจากที่อื่นยังไง
อืม อืม
อยากให้รู้ว่าไม่ต้องมีผ้าบังสุกุลน่ะ เหมือนกับว่าทำยังไง
อืม
แล้วก็การที่เปิดใจต่อหน้าศพอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
คืออันเนี้ยมันจะเป็นประโยชน์ที่สุด และเป็นประโยชน์ต่อตัวเขาด้วย หากจะ มีสักคนสองคนที่จะได้มาเข้ามาทางนี้
อืม อ๋อ
เราก็จะได้เป็นประโยชน์ค่ะ คืออย่างน้อย ถ้าหากว่าเขาคิดว่าตรงนี้ดี เขาก็จะได้มาศึกษาตรงนี้ด้วยค่ะ
อืม ในการจัดงานทำบุญร้อยวัน มีญาติญาติพ่อแม่พี่น้องและญาติธรรม ผู้รักใคร่มาร่วมฟังธรรมจากสมณะ และร่วมรับประทานอาหารมังสวิรัติร่วมกัน เป็นแบบอย่างให้ญาติญาติได้เห็นการทำบุญที่เรียบง่าย ถูกพุทธและไม่สิ้นเปลือง เป็นการเอาธรรมะนำหน้า คือเน้นการฟังธรรมไม่เน้นพิธีกรรมตามประเพณีเก่าๆที่เคยทำมา งานนี้ถือว่าเป็นงานทำบุญอย่างแท้จริง พร้อมกันนี้ทางเจ้าภาพได้พิมพ์หนังสือธรรมะเปลี่ยนแปลงชีวิต สำหรับแจกจ่ายผู้ที่มาร่วมงานด้วย มีญาติธรรมคุณบีจากอำเภอเมืองคง มาร่วมจัดโรงบุญปิ้งกล้วย คุณจันสุดาคุณบำรุงจากอำเภอกบินบุรีนำน้ำผลไม้มาร่วมจัดโรงบุญด้วย ครูกุหลาบจากอำเภอเสิงสาง นำข้าวโพดข้าวเหนียวและช่างคมจากอำเภอเสิงสาง ก็นำของหวานบวชมันมาร่วมจัดโรงบุญด้วย ข่าวที่สอง งานเทศกาลกินเจ ของกลุ่มญาติธรรมปากช่อง เสร็จงานภารกิจงานเทศกาลเจปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รวม สิบสอง วัน วันที่ สิบหกถึงยี่สิบหก ตุลาคม เรียบร้อยแล้วด้วยดี ระหว่างงานช่วงท้าย สมณทองแท้วินยธโร ได้เดินทางมาเยี่ยมให้กำลังใจทีมงาน ท่านเห็นประโยชน์ในการส่งเด็กๆ นักเรียน นักศึกษา ปวช ปวส จากศีรษะอโศก มาช่วยงานที่งานเจปากช่อง ซึ่งถือเป็นสถานที่ให้เด็กๆ ได้ฝึกฝนเรียนรู้การทำงานนอกสถานที่ ทางกลุ่มได้มีโอกาสต้อนรับถวายอาหารเจให้กับนักบวชชาวเวียดนามของหมู่บ้านพลัม เป็นการประสานสัมพันธ์ ก่อเกิดความรู้สึกที่ดีร่วมกัน ท่านได้สวดมนต์ให้พรแทนคำขอบคุณ สรุปงานปีนี้ทุกคนประทับใจที่สามารถทำงานประสบความสำเร็จ ได้บรรลุเป้าหมายด้วยดี มีความสามัคคีช่วยเหลือซึ่งกันและกัน แม้คนทำงานน้อย แต่ก็สามัคคีร่วมมือกันโดยไม่ท้อไม่ถอย แม้จะเหนื่อยหนักกว่าทุกปี แต่ทุกคนพร้อมสู้ พร้อมลุย และอำลาจากกันด้วยความประทับใจ ความสำเร็จย่อมเป็นของผู้ไม่ท้อไม่ถอย ไม่ยอมถอดใจ อุปสรรคปัญหาทำให้เกิดปัญญา พาให้เกิดการพัฒนายิ่งยิ่งขึ้น
เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้านะ สาธุ